ถ้าเราเสพคบอารมณ์อะไรมาก พระองค์บอกจิตก็จะคล้อยไปตามอารมณ์นั้น เพราะเราเสพคบอารมณ์นั้นมาก มันก็จะคุ้นเคย เหมือนถ้าเราเดินจงกรมทั้งวัน ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงดวงอาทิตย์ตก เวลากลางคืนเรานั่งสมาธิก็จะสงบดี แต่ตั้งแต่เช้ามาจนเย็นเราดูหนังมาทั้งวันนะ แล้วเย็นไปนั่งสมาธิจะฟุ้งมากเลย นี่เราคิดต่อหนึ่งวันนะ คิดต่อหนึ่งวันก็รู้แล้ว เราเสพคบอารมณ์อะไรมาก จิตก็จะคล้อยไปตามอารมณ์นั้น พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า อย่าให้อารมณ์อกุศลอยู่ในใจนาน คืออย่าให้ใจไปผูกกับอารมณ์นั้นนานๆ เวลาอกุศลเกิดปุ๊บเนี่ย ให้เหมือนไฟกำลังไหม้เสื้อผ้าเรา หรือไฟไหม้ผมบนศีรษะ ต้องรีบทิ้ง รีบดับให้ไว เพื่อไม่ให้จิตเป็นนิสัย ทีนี้แล้วเราจะสร้างนิสัยใหม่อย่างไร ก็คือรู้ลมหายใจ อานาปานสติ ก็เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจ ซึ่งพระองค์บอกอานาปานสติเนี่ย ตัวลมหายใจคือสติปัฏฐานสี่ และพระองค์บอกสติปัฏฐานสี่เนี่ย คือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง ดังนั้นถ้าเราอยากจะสร้างกุศล คิดง่ายๆ ก็คือ อยู่กับลมหายใจ กุศลาสีแล้วคือกองกุศลที่แท้จริง